วันนี้เราจะมาหมุนไข่กันครับมาดูกัน
แล้วอีกสิบห้านาที
หนึ่งสองสามเริ่มครับ ขอให้ได้นี้นะครับ ไม่ก้อนนี้ครับ ไม่ก้อนนี้ไม่ก้อนนี้มาขอให้มันได้ทุกอันนะครับ
เป็นไงครับได้เลยครับคุณเอิร์ธ
ได้นี่ครับ
โอ้โห
เร็ว
โอ้ยได้ของดีครับ A โหเออนี่เป็นโชคดีนะครับ
อย่าให้มันเข้าใจ
ได้ A ด้วย A ด้วย เอาไปแลกของนี่ครับเร็ววันนี้คุณ
แต่หนูเพิ่งเกิดเองมันเข้า
คุณเอิร์ธจะมาโชว์แลกของอย่างโหดๆนะครับ
แลกอะไรครับ
ก็ต้องเตรียมแบบ
อ้าว ก็ต้องแลกสิมันระดับ A ครับกดที่ตู้โชว์ตู้โชว์ ตู้โชว์ A A A แล้วคุณจะแลกอะไรก็แลกเลยครับโอ้โหมีแต่ของโหด
หนูเกิดได้
อยากได้ว่ะ
อืม
ข้างไหนดีอะ อุ้ยมีของเออมีของสีม่วงด้วย เฮ้ยเออบอกแลกเลย ของดี ได้แล้วเออแลกอะไรเออครับคุณเอิร์ธแลกอะไรครับ
ยังไม่ได้
คุณเอิร์ธแลกอะไร
เดี๋ยวคุณก็รู้เองเหรอครับเดี๋ยวผมไปเล่นด่านยังไม่เล่นครับ
โอ้ทำอะไรนานครับ วันนี้คุณเอิร์ธยูซิเฟอร์ก็จากไปแค่นี้นะครับก็ผลสรุปคือเปิดไข่ได้ของดีนะครับแค่นี้แหละครับนะ
ได้ถอยหลัง ถอยหลังต้องโดด